มันไปไหนแล้วลูก ฮะ มันไปไหนไอ้เหนียวไปไหน ไปตามไปตาม โน่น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 มันมาแล้วมันมาแล้วโน่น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  เร็ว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  มันแอบแล้วมันแอบมันแอบเหนียวเอ้ย ฮะ สวยโอ้ทากทากทากมานี่เร็ว หายเลยวะ ฮะ หายไปไหนวะ ฮะไปตามลูกสิ มันหายเลย มันน่าจะอยู่หน้าบ้านลูกไปดูสิ ฝนตกเดี๋ยวยายจะตีมัน เดี๋ยวไปไหนวะ หายเลยหายจ้อยเลย จาก จากข้าวเหนียวไปไหนลูก จากเอ้ย <laughs> หิวน้ำมันไปไหนแล้วเหนียวฮะ แบบว่า เจ้า เจ้า มาเลยมาเลยฝนตกเห็นไหมน่ะ เข้าบ้าน ให้เร็วให้เร็ว เจ้า เร็วเร็วเร็วฝนตกลูก มาเร็วเร็วมาเร็วเร็วฝนตกเร็ว พระเจ้า เจ้า ฝนตก ยายตีนะ เร็วเร็ว ไปใส่อีกล่ะ